เธอ เออ เธอ เธอ เธอคือ กุยเสี่ยว จำฉันได้ไหม เจ้าหมิ่นซานห้องสอง
อืม
ไม่เจอกันตั้งนาน เธอสวยขึ้นนะเนี่ย เมื่อกี้ฉันเกือบจำเธอไม่ได้เลย เธอคือเพื่อนที่แม่ของลู่เฉินพูดถึงเหรอ ฉันได้ยินคุณนาลู่บอกว่าวันนี้เขามีเพื่อนจะมาหา ฉันคิดว่าหลายปีนี้เขาอยู่ข้างนอกตลอด เพื่อนที่คบพวกนั้นฉันก็ไม่เคยพบ ฉันก็เลยอยากออกมาดูหน่อย คิดไม่ถึงว่าจะเป็นเธอบังเอิญจริงๆเลยอะ ลูกเธอเหรอ
ของเพื่อนร่วมทีมเขา เขาฝากพาเข้าโรงเรียนนะ
ลู่เฉินไม่เคยบอกฉันเลย
มาส่งเด็กแล้ว ฉันไปก่อนนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปสิ อยู่กินมื้อเที่ยงด้วยกันนะ ลู่เฉินนายก็จริงๆเลย เขามาตั้งไกลก็ไม่ยอมชวนให้กินข้าวด้วยกัน
ไม่ต้องหรอก ฉันนัดเมิ่งเสี่ยวซานเอาไว้
อ๋อ เมืองเสี่ยวซานเหรอ งั้นก็ช่างเถอะ กระเป๋าเธอไม่ถูกเลยนะ พ่อแม่เธอยอมจ่ายเงินให้เธอเยอะดีจัง
ไม่มีจิตสำนึกเลย
ไปทำการบ้านเถอะ
เธอมาเที่ยวปักกิ่งช่วงหน้าหนาวเหรอ
ไม่ใช่ครับ ผมย้ายมาเรียนหนังสือ อยู่กับคุณอาลู่
ทำไมล่ะ
เพราะพ่อผมเป็นพี่น้องร่วมเป็นร่วมตายกับเขา
งั้นก็จะทิ้งให้ลูกไว้ที่นี่ไม่ได้สิ นี่ ลู่เฉิน นี่ลู่เฉิน ฉันเรียกนายอยู่ไม่ได้ยินเหรอ
มีอะไร
เด็กคนนั้น เขาบอกว่าจะมาเรียนที่ปักกิ่งอยู่บ้านนาย
ใช่
ฉันไม่เห็นด้วย
นั่นมันเรื่องของฉัน เมืองเสี่ยวซาน
นายมาที่นี่ทำไม
ฉันอยากเจอเขา
งั้นดูก่อนว่าเขาจะยอมไหม
ฝากถามที
ได้ รอเดี๋ยว ลู่เฉินมาแล้ว อยากเจอไหม สายตาคนมากมาย พอเกิดเรื่องถอนมั่นแบบนี้ขึ้นต้องวุ่นวายมากแน่ ถ้าพวกเธอจะคุยกันก็คุยกันที่บ้านฉัน ฉันจะพาเข้ามาให้
เออฉันต้องพูดอะไรล่ะ เมื่อกี้ทะเลาะกันไม่สบายใจเลย เจอหน้ากันก็อึดอัดออก
จะบอกให้นะกุยเสี่ยวว่าฉันไม่ได้เป็นคนบอกเขา เขาฉลาดพอ เห็นรถคันหนึ่งจอดอยู่ที่ปากทางริมคลองนั่นก็ถามไหตรงว่าทะเบียนนี้เป็นของใคร เดาว่าเธออยู่นี่กับฉัน เพราะงั้นไม่ต้องพูดอะไรแล้วดูว่าเขาจะพูดยังไง ฉันจะไปพาเขาเข้ามา เข้ามาสิ พวกนายคุยกันดีๆล่ะ
ขอบคุณ
ลู่เฉิน พูดให้นุ่มนวลหน่อยนะ ฉันช่วยนายแค่ครั้งนี้
ขอบคุณ
ถ้าไม่ใช่ว่าดีใจแทนกุยเสี่ยวของเราเพราะนายหล่อฉันจะไม่ช่วยนายหรอกนะ
初次见你，我的心失守，
เรื่องของฉันกับเจ้าหมิ่นซานซับซ้อน แต่ไม่เหมือนอย่างที่เธอคิด
想过未来，
ฉันรู้
清晨傍晚的路口，
ดูเหมือนฉินเฟิงจะอธิบายสิ่งที่ควรและไม่ควรบอกแล้ว
拥抱独自彷徨很久，穿过梦城岁月，仍在原地等候。勇敢的
กุยเสี่ยว
把心情说出口，不再辜负与你所有。
ให้เวลาฉันหน่อยนะ ไม่นาน
闭上眼，靠近，感受你温度，在你的世界，我不想要退路。
ไม่นาน